Amsterdam revisited, now not alone anymore, with two girls. ในมีทุกอย่างมีอาหารไทยด้วยแหละ
ใครมีคนหล่อเยอะจังเลยอ่ะ
แล้วเราก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับ amsterdam
อัมสเตอร์ดัมชูโร
คนนี้อยากกินนะฮะ คนนี้อยากถ่าย คนนี้อยากกิน คนนี้อยากถ่ายแฮชแท็กคืออะไรนะฮะ
No taxi.
อะไรนะฮะ
No taxi. No taxi. อยู่ดีก็ย่อลงไป
โดนท่าไหนอ่ะ
ท่าไหนดีอ่ะ
นกมันอยากเป็นเพื่อนกับนีน่าดูดิ
มันถ่ายวิดีโออยู่
ให้ถ่ายนก สวัสดีค่ะ นี่คือรายการทิมเมอร์แมนและสเตลล่าค่ะ
วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่อัมสเตอร์ดัม
เป็นดินแดนแห่งการ illegal ทุกอย่างเพิ่งรู้มีการขายตัวที่มันถูกกฎหมาย
มี sex shop มีใช่มี smoke weed แล้วก็นั่นแหละ
ตอนนี้เราก็อธิบายกันนี่ก็คือ The Blue Dog นะคะ มันคืออะไรก็มันเป็นดังมากค่ะไปด้านหลังท่านผู้ชมนะคะ
น่ารักจังเลยว่ะคนนั้น โอ้ยหัวดำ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 
คนที่แต่งตัวดีมากมากมาก
โอเค บ๊ายบาย จบ
งานสะสมในอัมสเตอร์ดัมนะคะ เฮดิเขาเรียกมึงเฮดิ bye bye ดิ
ไปก็ดิ
รู้จักไหมมา เอาอะไรนะ
ครีไม่ได้
บอกอะไรนะ
นี่ฮาว
นี่ข่าวพ่อมึง
ไม่ออกเลยอีสัตว์
หนึ่งสองสาม Your picture perfect boo Someday you'll love the woo Sorry second flap เดินบนชายหาด ข้าวเมาไม่มีข้าวเมาไม่มี
เราควรบอกเขาไหมว่าเราไปแล้วขอบคุณมาก
ไปเถอะ
บอกเขาว่าขอบคุณมาก
รอเรือไปก่อน
ฮัลโหล
อืม
อ๋อ
อยากนั่งอ่ะ
ไอ้สัตว์
เสือกใบบัว บุรีหายเดียวอยู่
เสือกมากเลย
ก็อยากนั่งบนนี้เหมือนกันอ่ะ
สวัสดีครับ ผม theboywithfluffyhair และวันนี้ก็มาอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมก็จะมา พาเพื่อนเที่ยวนะฮะ แต่ว่าก็ขอโทษก่อนเลยครับ ที่ไม่ได้อัพโหลดวิดีโอมา 2 สัปดาห์ ก็เพราะไอ้พวกนี้แหละครับทำให้ผมตื่นเช้าทุกวันทั้งๆที่ปิดเทอมแล้วเพื่อต้องพาพวกนี้ไปเที่ยวเบลเยียมเนเธอร์แลนด์ทุกที่เลยทะเลเมืองสวยกินวอฟเฟิลกินเฟรนช์ฟรายทำให้อ้วนกันนะครับ ก็คือดูสิ พอพามาเที่ยวเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็นั่งเล่นยืนเล่น Wi-Fi หน้าบ้านแอนแฟรงค์ ก็ จังไรมากตามที่เขาบอกเลยนะก็ชมแม่น้ำกันดีกว่าครับ ก็ขอโทษด้วยถ้าวิดีโอมันจังไรมากไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับก็ เมืองสวยไหมอ่ะ สวยเนาะก็
พูดเองแต่ออกบอก
สวยมากสวยมากสวยมาก so beautiful
พูดเองตอบเอง
<laughs> ก็ไม่ยอมพูดด้วยดูสิติดโทรศัพท์เนี่ย ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับว่าพวกนี้ติดโทรศัพท์เกินไปหรือเปล่าแล้วควรทำยังไงกับมันดีก็ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันตอนไหนก็ไม่รู้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมเด็กชายฟูอย่าเพิ่งตกใจนะครับโดโคต้าไม่ได้อยู่ที่อัมสเตอร์ดัมโดโคต้าผมยังสั้นเหมือนเดิมอยู่กำลังจะยาวแต่ว่ายังไม่ยาวขนาดนั้น โดโคต้าแค่อยากจะแบ่งปันวิดีโอ vlog ที่ลืมอัปโหลดประมาณ10ล้านชาติที่แล้วเฉยๆ ก็ อย่าตกใจถ้าเห็นวิดีโอที่มัน เห็นโดโคต้าผมยาวรวดเร็ว มากก็ไม่ต้องตกใจนะครับโดโคต้าจะอัปโหลดอย่างนี้บ่อยๆเพราะชอบอัปโหลดวิดีโอเก่าๆตัวเองมันดูเองแล้วรู้สึกดีก็แค่นี้แหละบาย